ด้วยใช่ไหมพอไหมน่ะ
โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาให้อาหารปลาคาร์ฟกันนะครับ
ใช่
ที่ศาลเจ้าปู่ย่านะ มาคุณพี่แทนพา
เจ้าปู่ย่าห
น้องไปที่
รือว่าที่ใกล้ๆอยู่หนองบัว เอ้ยเอาเยอะ
โอ้
เอาสองอัน
ไปเลยคนละขวดเลย
เอา เอา
คนละขวดเลย
เอา วันนี้
ซึ่งทำบุญนะครับ
เอาขวดนี้
อันนี้มันก็โชว์ โอเคไปไทย ไปเทตรงไหนก็ได้ให้มามีดูด้วย
ตรงนี้มาแล้ว
โอ้ปลาเยอะแยะเลยเพื่อน
ไหนลอง
โอ้โห โอเค โหมาไกลเลยเหรอ เรียกปลาที่เคยเรียกปลาเป็นบ้าง เออ โอ้เยอะแยะเยอะแยะ
นี่
ปลาอะไรเนี่ยเยอะแยะขนาดนี้
แล้วตัวเลย โอเคไง โอเค
อือหือเยอะมาก โอ้เพียบเลย ถึงก็มามอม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 เฮ้ยเฮ้
ปลาใหญ่
ย